ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้เกี่ยวกับมีช่องสายปั่นทุนน้อยนะครับมามังกรโชคลาภนะครับนะกะตีหัวเข้าบ้าน ผมเห็นรุ่นพี่เขาเล่นมา กูขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ ผมก็ไม่ค่อยคุ้นกับเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับนะ ยังไงวะ อ๋อปิดห้าบาทเปิดยี่สิบห้าบาทเลยเหรอ อ่ะลองดูแล้วกันมามามาลองดูมา
恭喜恭喜！
ขอดอกเดียวจริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะเห็นเขามันกด
漂亮！
โอ้แต่มันก็มันจ่ายแพงเหมือนกันนะผมเห็นน่ะ
恭喜恭喜！
ตัว เออ เกมนี้ถือว่าขำๆนะครับนะเพราะว่ามันเสี่ยงภัยมากอันนี้
漂亮！
มันต้องโดดใช่ป่ะ
Go go！
เอ้ยอย่าแค่โดดว่ะเฮ้ย
金龙送宝。
ไอ้เหี้ยโดดรอบชุดกูปะเนี่ย โอ้ยจิ้มจิ้มแล้วหยุดด้วยเหรอ
Nice！
โอเคไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่น
恭喜恭喜！
ได้ได้ได้อ่าถ้าจิ้มแล้วหยุดได้ แต่จิ้มก็ไม่ค่อยจะจ่ายเหมือนกันนะ โอเคมาเดี๋ยวรู้เรื่อง
Nice！
ดอกเดียวไงก็เลิกอ่ะพันหนึ่งก็เอา เบ็ดสองร้อยห้าสิบไป โอ้ขยับนิดเดียวสองร้อยห้าสิบเลยอุ้ยเจ็ดแค่
哈哈，赢得好！恭喜恭喜！
อ๋อมันมีตัวคูณตรงหมุนๆด้วยนี่ว่าไอ้ที่ผมไม่เห็น
哇，哎呀，厉害！
คูณสอง